ข้าวซอยสูตรจีนห่อนะคะ เป็นสูตรดั้งเดิม อืมอร่อยอร่อย ชาเขียวตัวนี้มันละมุนมากๆ มันจะมีแบบความหวานปลายลิ้นเนาะ อร่อย สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Heyday นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่คาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ในช่วงโควิดของเชียงใหม่นะคะ นั่นก็คือคาเฟ่ชื่อว่า คาเฟ่ผลินะคะ คือคาเฟ่เนี่ยนะคะจะเป็นเหมือนร้านอาหารแล้วก็บวกคาเฟ่ไปด้วย ร้านอาหารใช่ไหมมันก็จะเป็นร้านอาหารเหนือที่จะเน้นข้าวซอยนะคะ เพราะว่าเจ้าของของที่เนี่ยเขาเคยเปิดร้านข้าวซอยชื่อว่าร้านข้าวซอยเส้นนวลซึ่งโด่งดังมากเลยทุกคน แล้วก็มีสาขาถึงสามสาขา แต่ว่าตอนนี้ก็คือปิดตัวลงแล้วก็มาอยู่ที่คาเฟ่ผลิที่สันทรายนะคะ แล้วเขาก็เปิดเป็นคาเฟ่ด้วยเลย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่นะคะคืออาหารคาวทั้งหมดของร้านพีนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวเป็นเครื่องดื่ม เป็นชาเขียวตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นชาเขียวเกรดที่เขาใช้สำหรับทำในพิธีเลย มาจากฟุกุโอกะนะคะ มันก็จะแบบมีความละมุนละมุนหวานๆไม่ขมเลยนะคะทุกคน มาเรามาดูเมนูตรงนี้ทั้งหมดกันดีกว่านะคะ อันแรกเลยอันนี้นะคะจะเป็นข้าวซอยสูตรจีนห่อนะคะ ที่บอกว่าเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ ที่คุณแม่ของเจ้าของร้านเป็นคนทำเออ อันนี้ ก็เป็นสูตรคุณแม่ของเจ้าของร้านเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นข้าวหมูอบนะคะ อันนี้เขาบอกว่าคุณแม่เขาทำอร่อยมาก เขาก็เลยเอามาใส่ในเมนูของร้านนั่นเอง และอันนี้นะคะก็จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็ อันนี้จะเป็น ยำส้มโอ ยำส้มโอก็จะมีแบบว่าใบชะพลูเข้ามาด้วยให้ห่ออะไรอย่างนี้ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็น เต้าหู้ทอดสูตรยูนาน คือทางร้านนะคะแนะนำว่าให้กินเต้าหู้ตัวนี้ กับ ข้าวซอยสูตรจีนห่อเข้าด้วยกันนะคะ แล้วคนก็สงสัยว่าเฮ้ยสูตรจีนห่อมันเป็นยังไงนะคะ ก็คือสูตรจีนห่อเนี่ยเขาความเข้มข้นของตัวน้ำอ่ะมันจะไม่ได้เหมือนแบบทั่วๆไปที่เรากินเนาะก็ยังมีความแบบใสๆอยู่ เดี๋ยวเรามาลองกินดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง แล้วเนื้อเนี่ยเขาก็ตุ๋นเองด้วยนะคะทุกคนเหมือนเป็นแบบอารมณ์ homemade อ่ะ อืม เนื้อแบบ ติดมันอร่อยชัวร์ อันนี้คือเครื่องเคียงสำหรับข้าวซอยเนาะ ลืมใส่ไปเลยทุกคน อืมเขาบอกว่าเขาจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนเจ้าอื่นเหมือนแบบว่าใส่กะทิน้อยใช่ปะแต่แบบกลิ่นเครื่องเคียงเต็มมาก เฮ้ยอร่อยอันนี้อร่อย อันนี้จะเป็นหมูอบ เมนูเด็ดของคุณแม่เจ้าของร้านเลย บอกได้เลยว่าหมูเขาแบบตัดง่ายมาก นุ่มมาก อันนี้คือเค็มหวานแบบกำลังดีนะคะทุกคน ส่วนใหญ่ที่เรากินหมูอบร้านอื่นอะคือมันจะแบบเค็มเค็มแบบเค็มนำมากๆ อันนี้คือแบบว่าเขาแยกน้ำปลามาให้อะก็เติมได้เนาะ นะ ต่อไป น้ำเงี้ยว ปรุงเรียบร้อยแล้ว ชิมเลยแล้วกัน เอาเอาในมุมมองนะเราว่ามันยังจืดนิดนึงถ้าสมมติแบบว่าใครจะชอบแบบว่า ปรุงรสชาติเพิ่มอะไรเงี้ยเขาก็มีเครื่องปรุงมาให้นะคะก็คือสามารถปรุงได้เลยอันนี้ก็จะมีความแบบเผ็ดนิดๆแล้วก็จะมี เหมือนแบบเอ็นหมูเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบน้ำพริกอ่องอะไรเงี้ยต่อไปก็คือยำส้มโอ เขาบอกว่าที่เขาให้ใบอันเนี้ยมาด้วยอ่ะเพราะว่าใบเนี้ยมันรสชาติหวานแล้วก็ ตัวส้มโอเนี่ยมันมีความเปรี้ยวจะได้ตัดกัน อืมอร่อยอร่อย มันเหมือนเรากินเมี่ยงอะ น้ำนี้คือน่าจะแบบ เหมือนที่เราราดในเมี่ยงวะ อันนี้ดีมากตัวนี้ เป็นตัวที่เขาบอกว่าให้เรากินกับข้าวซอยเดี๋ยวเราจะมาลองกินข้าวซอยดูก่อนแต่ว่า เดี๋ยวเราจะลองกินอันนี้เปล่าๆดูก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ดูดิมีหลายสีด้วย อืม ข้างในเต้าหู้หอม นางเขาบอกว่า ให้เรากินกับข้าวซอย อืมมันหอมจริง ใช่หอมเต้าหู้ อืมอืมก็เหมือนจะแบบว่า เป็นเต้าหู้ที่แบบเอาเครื่องเทศของน้ำข้าวซอยมากินคู่กันเออมันก็แบบเหมือนช่วยให้หอมขึ้นอร่อย แต่แค่อันนี้อาจจะต้องปรุง อืมนอกนั้นคือพอดีสำหรับเรามากๆแบบไม่ได้แบบหวานโดดนำโดดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ พอดีทุกคน แนะนำที่นี่นะคะก็คือร้านผลิ ข้าวซอยควรสั่ง ถ้าให้เราแนะนำนะข้าวซอยกับ เต้าหู้แล้วก็อันนี้ แล้วก็เครื่องดื่มที่แนะนำนะทุกคน มัทฉะตัวนี้คือตีเนียนมากเนียนแบบไม่มีผงเลยอะ แล้วคือแบบรสชาติละมุนสุดๆนี่เลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูในแนวแบบว่า เครื่องดื่มของหวานในแนวแบบว่าคาเฟ่ที่ไม่ใช่ของคาวไปไปดูเลย มาเราย้ายโซนของหวานมาข้างนอกกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาเขียว ที่มีแยมสตรอเบอรี่ดิแหละ <laughs> แยมสตรอเบอรี่ แยมสตรอเบอรี่ที่เขาทำเองนะคะทุกคน จะเป็นอยู่ชั้นด้านล่าง แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ top อยู่ข้างบนด้วย นี่สำหรับเค้กของเขานะคะ คือข้างบนน่ะจะเป็นส่วนของราสเบอร์รี่เนาะ แล้วก็จะมีอุชิกานะ แล้วก็เป็นอุชิเกะที่เสิร์ฟให้กับลูกค้าลูกค้าเนาะ แล้วก็จะเป็นทาร์ตข้างล่างนั่นเองมา เดี๋ยวเราลองเลยดีกว่านะคะ คือเขามีความแบบ เออ เอาของทำเองทุกอย่างมาเสิร์ฟให้ลูกค้าทานอะไรอย่างเงี้ย อะไรว่าดีก็มาเสิร์ฟ อุ๊ย อร่อย ก็คืออย่างที่บอกไปว่าชาเขียวตัวเนี้ยมันละมุนมากๆ มันจะมีแบบความหวานปลายลิ้นเนาะ แล้วคือข้างล่างอ่ะก็จะเป็นแยมสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆ ก็คือเวลามันอยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นทุกคน อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันแบบเอาความเปรี้ยวของราสเบอร์รี่มาตัดนะคะ อืม อันนี้หอม ข้างบนอะเหมือนกินโยเกิร์ตราสเบอร์รี่เลยอะ คือปลาบปลื้มอะปลาบปลื้มกับของหวาน คือเนื้อเนื้ออุจิตรงกลางมันจะเป็นแบบเนื้อแน่นๆ ส่วนข้างบนจะเป็นเหมือนแบบ โยเกิร์ต top อะไรอย่างงี้ อืมอร่อย ไม่เปรี้ยวไป ก็ ประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ว่า จุดเด่นอันเนี้ยมันไม่ได้หมดแค่นี้ คือทุกคนอ่ะจะชอบมาถ่ายรูป ไม่ว่าจะถ่ายรูปหน้าร้าน ถ่ายรูปแบบข้างๆ หรือว่าจะเป็นถ่ายรูปแบบกับน้องหมากับสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีตรงไหนให้ถ่ายรูปบ้าง ไป สำหรับใครที่อยากมาร้านคาเฟ่ผลินะคะ ก็คืออยู่สายสันทรายเก่านะคะทุกคนสังเกตได้ง่ายเลยก็คือจะตรงปากทางเข้าเนี่ยจะเป็นวัดสันทรายหลวงนะคะ ก็คือเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรก็เจอเลย ส่วนที่จอดรถนะคะเขาก็จะมีที่จอดรถตรงข้ามร้านด้วยนะคะแล้วก็จะมีที่จอดรถในร้านก็คือสามารถจอดได้ทั้งสองที่เลย เออเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ต่างๆไว้ข้างล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ร้านหรือว่าลิงก์ที่อยู่ร้านนะคะ ก็ตามมาได้เลยค่ะทุกคนนี่ตรงข้ามตรงนี้ นี่ตรงข้ามร้าน ตรงนู้นก็เป็นที่จอดรถของเขาเนาะแล้วก็ถ้าเห็นป้ายตรงนี้ ตรงนี้ ก็คือเข้ามาได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Let Me Say Hi ด้วยนะคะ วันนี้ให้เดย์ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย